สวัสดีด้วยนะครับมาอยู่กับรายการ NewGamer หรือนิวคุงนั่นเองนะวันนี้เราจะมาเล่นเกม Happy Wheel นะทุย Happy Wheel นะครับ ทุยวันนี้เราจะมาเล่นด่านลองจัมนะครับ วัน เดือนอันนี้ผมดูคลิปมาแล้วล่ะต้องทำไงเดือนปีไปเลยอีตเทนโก โอ้ยจะ ชิบหายแล้วกูไม่ เอ้ยอุลตร้าแมนไกอาไปเลยอุลตร้าแมนไกอาของข้าไม่ what the fuck เอ๊ะอุลตร้าแมนไกอาตายห่านะฮะ หนึ่งสองสาม ชิบหายชิบแล้วเอ้ย มันก็ตายอย่างเดิมแหละหอบ วัน เดือน ปี นี่ครับการสอนเรื่องที่ดีมันต้องอย่างนี้นะครับ1 นาทีแล้วนะ โอ้ ลงไปเลยเย่ พ่อกี่นาทีพ่อเท่าไหร่วะ เชี่ยพ่อได้6 วัน เดือน เดือน เดือนปี Attack on Titan 9 เมตรเองเลยวะ มันตะกี้ผมนึกผมไม่ได้อัดได้ตั้ง20 วันเดือนปี อุลตร้าแมนไก่อา ทำไมไม่ได้กันเสียงวะ คราวนี้อุลตร้าแมน ซีโร่ ทุยกูก็โง่นี่แหละจะสี่ไก่นะฮะโอ้กูก็โง่ กูไม่ได้ไก่ก็กู ได้ตอนนั้นมันได้เยอะอยู่วันเดือนปี ชาติชัดอับ พอง วัน เดือนปี ชัดอับพอ ไม่ วัน เดือน เดือน ปีโอ้ นี่เป็นไงล่ะ เล่นท่าอุลตร้าแมนไก่อาด้วยนะนี่กระโดดล้มยังล็อกครับหัวทิ่ม ฮะ วัน เดือน ปี วู้ฮู้ เชียร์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 กระโดดลงอย่างม็อบ จบ เล่นด่านนี้ดีกว่า นี่ ไอตัวนี้ตัวที่เชี่ยที่สุดในปัตตภีนะ โอ้อะไรเนี่ยก็ นี่ ไม่ได้แดกกูหรอก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย คุยได้เลยเนี่ย ทำไม เป็นไงไม่ได้แดกกูหรอก เชื่ออะไรเนี่ยกูงงนะ ทำไมมันยิงไม่โดนล่ะ แม่งด่านเชี่ยอะไรเนี่ยโอ้ยเชี่ยเหลวไหล เรามาอยู่กับ ไอ้เชี่ยกล้องลงกล้องลงโทษโทษโทษ เรามาอยู่กับด่านนี้ดีกว่านะฮัชนี่ด่านนี้ ไปที่เท่าไหร่ไม่รู้กูก็ลองเล่นโอ้โหลูกไปแล้วเดือน ปีข่วย วัน เดือนปี วู้ฮู้ โอ้ my god what the fuck ก็ขอยังไม่จบนะฮะ ก็แย่ๆ อีกสักด่านหนึ่งแล้วกันนะ อีกสักด่านหนึ่งอีกสักด่านหนึ่ง โหลดก่อน ปั๊บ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 เปล่าโอ้ย4 นาที 23แล้วตอนนี้นะ เพิ่ม intro ไปก็นานอยู่นะครับ นี่เป็นไอ้ห้องตัวนี้ดีกว่า เป็นพ่อ อะไร มึงจะไฟเหรอโอ้ย มึงเชี่ยอะไรฮะอิดโอ้ย ฝากลูกเมียเขาด้วยคุย ฮะ คาตานะคาตานะคาตานะ เอ้ยอีโต้อีโต้ แทง ไอ้เพื่อนชั่ว โอ้ my god โอ้โห โอ้โห อย่าพัวเลย โอ้ยทำไมจักรยานไม่ค่อยดีเลยเนี่ยช่วงเนี้ยชิบไอ้ damage โอ้ย damage สูงมาก โอ้ย เบรก โอ้ย จักรยาน รุ่นอะไรเนี่ยฮิตาชิเปล่า โอ้ยทำไมกากเนี่ยลูกไม่เป็นไรเดี๋ยวพ่อไปเองลูก ลูกไม่ต้องห่วง นี่ พ่อล้มไอ้ เฮ้ย นี่ นี่ โอ้ พ่อไม่ไหวแล้ว รถพ่อเป็นรถอีโกงแล้ว รถพ่อไปไม่ได้แล้วโอ้ พ่อต้องมีความทยอยเถอะตาย ทุยอีเพอีไม่ ฟุตโลดา แทง คนดีเขาเอาล้อรับเว้ย ไม่เหมือนคนโง่หรอก โอ้ยหนูแทงลูก โอ้โหลูกพ่อครับ จะแทง ดันแทงลุง เล่นใหม่เล่นใหม่ Rider Kick Rider Kick ปังต่อปักหน้า เน้นตัวนี้ดีกว่าเหยียดเคลเอากล้องมันสูงเกินนี่แหละ โอ้ ไทยมากครับ คนธรรมดาทำไม่ได้เลยนะครับเนี่ยนะฮะ นี่ เทไปล่ะ เฮ้ย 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 ขอจบคลิปเพียงเท่านี้กันคลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆมัน7 นาทีแล้ว เดี๋ยวจะอัพโหลดนานนะ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ อย่าลืมกด Like กด subscribe กด favorite นะ ผมแนะนำตัวไปยังเนี่ยแนะนำแล้วจับไม่ได้แล้วไอ้เชี่ย โอ้ยโอ้โหท่ายังโหดครับ ก็ตัดคลิปจบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ อย่าลืมกด Like กด subscribe กด favorite แล้ว คอมเมนต์ด้วยครับ สวัสดีครับวู้ฮู้